สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องน้ำใจข้างทางค่ะ เป็นเรื่องราวจากบันทึกของคุณพี่เสือผู้พิการทางสายตา ชื่อบันทึกว่าคนตาบอดและผู้ใจบุญ
ครับ เป็นเรื่องราวประสบการณ์ตรงเลยเนาะเกี่ยวกับน้ำใจจากคนแปลกหน้า
ใช่ค่ะ ซึ่งแบบน่าสนใจมากว่าเหตุการณ์เล็กๆ น้อยๆ ที่เราอาจจะไม่ได้คาดคิดเนี่ย มันบอกอะไรเกี่ยวกับสังคมเราได้บ้าง
ครับ เป็นมุมมองที่เราอาจจะไม่ค่อยได้นึกถึงเท่าไหร่ การมองผ่านประสบการณ์ของผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือโดยตรงเนี่ย มันทำให้เห็นภาพชัดขึ้นจริง ๆ ครับ
เรื่องแรกนี่เกิดขึ้นตอนดึกเลยค่ะ พี่เสือเล่าว่าตอนนั้นหิวมาก
อืมฮึ
แล้วที่พักอยู่ในซอยลึก ต้องเดินออกมาหาของกิน ก็ใช้ไม้เท้าขาวนำทางไปเรื่อยๆ ค่ะ
ครับ ดึกๆในซอยก็คงจะเปลี่ยวๆหน่อย
ใช่ค่ะ แล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่งขี่มอไซค์ผ่านมาเขาก็ถามไถ่พอบอกว่ายังไม่ได้กินข้าว เขาก็ยื่นผัดกะเพราให้เลยค่ะ ถุงหนึ่ง
โอ้โห มีน้ำใจมากเลยครับ
แต่ว่าความพีคคือได้ผัดกะเพรามาแต่ไม่มีข้าว
คืออะไรครับ อ้าว ฮ่าฮ่าฮ่าได้กับข้าวแต่ไม่มีข้าวแล้วทำไงต่อครับ
นั่นนะสิคะ พี่เสือก็กำลังงงๆว่าเอ๊ะจะทำยังไงดี ก็พอดีมีผู้ชายอีกคนเดินผ่านมา
ครับ
เขาพักอยู่ตึกเดียวกันกำลังจะเดินไปเอาผ้าที่หยอดเหรียญไว้นะคะ
อ๋อ
ขับ เห็นพี่เสือยืนถือถุงกับข้าวอยู่คนเดียว ก็เข้ามาถาม พอรู้ว่าไม่มีข้าว เขาก็อาสาเลยบอก เดี๋ยวไปซื้อให้
อือหือ น้ำใจซ้อนน้ำใจเลยนะเนี่ย
ใช่ค่ะ พี่เสือก็ให้เงินไป 20 บาท
ครับ
เขาก็ไปซื้อข้าวเปล่ามาให้ 10 บาท แล้วที่ไม่ธรรมดาคือ อาสาขี่มอเตอร์ไซค์ไปส่งถึงห้องพักให้ด้วย
หู ทั้งๆที่จริง ๆ ก็เพิ่งเดินออกมาจากตึกไม่ไกลเท่าไหร่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เดินออกมานิดเดียวเอง
เออ ตรงนี้น่าสนใจนะครับ คือความช่วยเหลือแรกมันเหมือนจะไม่สมบูรณ์เนาะ
ใช่ค่ะ
แต่มันกลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นให้เกิดการช่วยเหลืออีกต่อหนึ่งขึ้นมา เหมือนน้ำใจเล็ก ๆ มันต่อยอดกันได้เอง
จริงค่ะ มันเหมือนแก้ปัญหาร่วมกันไปโดยปริยายเลยเนาะ
ครับผม
ทีนี้มีอีกเหตุการณ์ค่ะ อันนี้พี่เสือจะเดินไปร้านสะดวกซื้อซอยเดิมเลย ซึ่งก็อย่างที่ทราบว่าค่อนข้างเปลี่ยว
ครับสำหรับคนตาบอดเดินทางคนเดียวตอนกลางคืนนี้ก็คงต้องระวังตัวเป็นพิเศษ
ใช่ค่ะ ระหว่างทางเนี่ยก็ไปเจอผู้ชายกลุ่มหนึ่งประมาณ3คน พี่เสือคาดว่าน่าจะกำลังนั่งดื่มอะไรกันอยู่แถวนั้น
อือหือ สถานการณ์แบบนี้ฟังดูแอบน่ากลัวนิดๆนะครับ
พี่เสือก็รู้สึกอย่างนั้นละค่ะ คือแอบระแวงนิดๆ ยิ่งพอเขาเข้ามาทักด้วยภาษาที่ไม่เป็นทางการเท่าไหร่ แบบจะไปไหนครับ อะไรแบบนี้
ครับผม
พี่เสือก็ตอบไปว่าจะไปเซเว่น เขาก็พูดตอบมาทำนองว่าพาจะไปส่งนะเว่นนะ
อ๋อ อาสาจะไปส่ง
ใช่ค่ะ แต่ดันมีคำถามแปลกๆตามมาด้วย แบบถามว่ามีกี่รูอะไรทำนองเนี้ย
อันนี้ก็แปลกจริงครับทำไมคิดไปทางอื่นได้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ พี่เสือก็ยอมรับว่าแอบคิดไปถึงข่าวโจรผู้ร้ายเหมือนกันตอนนั้น แต่
แต่
สุดท้ายกลุ่มผู้ชายกลุ่มนั้นก็เดินนำทางพาพี่เสือไปส่งถึงหน้าร้านสะดวกซื้อจริง ๆ ค่ะ อย่างปลอดภัย
โอ้โห ผิดคาดเลยนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ ผิดคาดจริง ๆ
มันก็สะท้อนนะว่าบางทีเราตัดสินคนจากท่าทีภายนอก หรือแค่คำพูดบางคำไม่ได้จริง
จริงค่ะ ภาษาหรือการแสดงออกที่ดูไม่เป็นทางการ อาจจะเป็นเรื่องปกติของเขา ไม่ได้แปลว่ามีเจตนาร้ายเสมอไป
ๆ ครับ แล้วความช่วยเหลือก็มาจากกลุ่มคนที่เราอาจจะมองด้วยสายตาอีกแบบหนึ่งไปแล้วก็ได้
ทีนี้ยังไม่จบค่ะ มีเหตุการณ์ที่ 3 ตอนขากลับจากร้านสะดวกซื้อ
อ้าว มีอีกเหรอครับ
มีค่ะ คือซื้อของมาแล้ว มีทั้งกาแฟ น้ำขนมปัง ก็ถือของพรุงพรังนิดหน่อย
ครับ
เดินออกมาจากร้านได้ไม่ไกล ก็เจอผู้ชายอีกคนหนึ่งเข้ามาทักทาย
คนนี้เป็นใครครับ
เขาแนะนำตัวเองว่าเป็นพ่อค้าขายข้าวแถวนั้นค่ะ เห็นพี่เสือถือของเยอะ ก็เลยอาสาเดินไปส่งถึงห้องพักอีกเหมือนกัน
โห นี่แสดงว่าในคืนเดียวนี้เจอผู้ใจบุญถึง 3 รายเลยนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ 3 เหตุการณ์ 3 รูปแบบความช่วยเหลือเลย
ครับ ทั้ง 3 เรื่องนี้มันมีจุดร่วมชัดเจนเลยนะ คือการได้รับความช่วยเหลือจากคนแปลกหน้า ในสถานการณ์ที่พี่เสืออาจจะดูเปราะบางเป็นพิเศษ ทั้งตอนกลางคืนในซอยเปลี่ยว
แล้วคนที่เข้ามาช่วยก็หลากหลายมากเลยนะคะ ตั้งแต่คนทั่วไปที่ผ่านมา คนที่กำลังจะไปทำธุรกะส่วนตัว กลุ่มคนที่ตอนแรกดูน่ากลัว หรือแม้แต่พ่อค้าแถวนั้น
ใช่ครับ มันทำให้เห็นภาพเลยว่า ความท้าทายในการใช้ชีวิตประจำวันของผู้พิการทางสายตามีอยู่จริง แต่ในขณะเดียวกันมันก็เหมือนเป็นเครื่องยืนยันว่าน้ำใจในสังคมเรามันก็ยังมีอยู่จริง ๆ นะ
ค่ะ ถึงแม้จะมาในรูปแบบที่เราคาดไม่ถึง หรือมาจากคนที่เราอาจจะมีอคติเล็ก ๆ อยู่ในใจก็ตาม
ครับ ผมว่าบางทีความเปราะบางที่มันแสดงออกมาอย่างชัดเจนในบางสถานการณ์เนี่ย มันอาจจะเป็นตัวไปกระตุ้นสัญชาตญาณการช่วยเหลือในตัวคนรอบข้างโดยไม่รู้ตัวก็ได้นะครับ
อ๋อ เป็นไปได้ค่ะ
มันเป็นปฏิสัมพันธ์ทางสังคมที่อาจจะซับซ้อนกว่าที่เราคิด
นั่นสินะคะ แล้วจริง ๆ อะไรคือแรงผลักดันเบื้องหลังน้ำใจเล็ก ๆ น้อย ๆ เหล่านี้กันแน่คะ
นั่นเป็นคำถามที่ดีมาก ๆ เลยครับ ให้เราได้กลับไปคิดต่อกันว่าจริง ๆ แล้วมันคืออะไร ความเมตตาความเห็นอกเห็นใจ ความสงสาร หรืออาจจะเป็นแค่สัญชาตญาณพื้นฐานของมนุษย์ที่อยากจะปกป้อง อยากจะช่วยเหลือเวลาเห็นคนที่อยู่ในภาวะที่ต้องการความช่วยเหลือ
อืม จริงด้วยค่ะ
เรื่องราวของพี่เสือเนี่ยอาจจะไม่ได้ให้คำตอบสำเร็จรูป แต่ผมว่ามันทำให้เราได้ฉุกคิดถึงเรื่องนี้กันมากขึ้นจริง ๆ ครับ